บางคนก็ มีความสุข พอดีผัดกะเพราแต่ว่าใบกะเพราบ่หลายดอกจ้ะต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้าน อืมแซ่บ พอดีผัดกะเพราแต่ว่าใบกะเพราบ่หลายดอกจ้ะต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้าน อืมแซ่บ สวยแล้ว อืม อืม แซ่บ แซ่บ <laughs> ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันเนาะมันเป็นกับการกิน บางคนก็มีความสุขกับการนอน บางคนก็มีความสุขกับการท่องเที่ยว เฮาก็ความสุขของไผ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูจ้าเพื่อนๆได้เอาเป็นเศษ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูจ้าเพื่อนๆได้เอาเป็นเศษ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูจ้าเพื่อนๆได้เอาเป็นเศษ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูจ้าเพื่อนๆได้เอาเป็นเศษ เป็นของมัน เฮาจะให้เพิ่นมาคือเฮาก็บ่ได้เฮาจะไปคือเพิ่นก็บ่ได้ หนึ่ง กินแต่น้ำมันไหลก็บ่ค่อยอยาก หนึ่ง กินแต่น้ำมันไหลก็บ่ค่อยอยาก เศษมาผัดค่อยติดมันน้อยๆค่อยแซ่บเนื้อมันบ่แซ่บ มันก็จะเป็นไข่หนึ่งไข่จ้ะ กินข้าวเที่ยงกะ กินข้าวเช้าหนึ่ง กินแต่น้ำมันไหลก็บ่ค่อยอยาก อืม แบบ บางคนก็ มีความสุขกับการกิน บางคนก็มีความสุขกับการนอน บางคนก็มีความสุขกับการท่องเที่ยว แซ่บ ของมัน เฮาจะให้เพิ่นมาคือเฮาก็บ่ได้เฮาจะไปคือเพิ่นก็บ่ได้ <laughs> มื้อใดก็ได้กินข้าวเช้าไก่เที่ยงทุกมื้อ แล้วก็ มื้อใดก็ได้กินข้าวเช้าไก่เที่ยงทุกมื้อ แล้วก็ กินข้าวเช้าก็ สิบโมงครึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แบบบางคนก็ มีความสุข พอดีผัดกะเพราแต่ว่าใบกะเพราบ่หลายดอกจ้ะต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้าน อืมแซ่บ หนึ่ง กินแต่น้ำมันไหลก็บ่ค่อยอยาก แบบบางคนก็ มีความสุขเศษมาผัดค่อยติดมันน้อยๆค่อยแซ่บเนื้อมันบ่แซ่บ มันก็จะเป็นไข่หนึ่งไข่จ้ะ กินข้าวเช้าแต่ว่าสวยสวย <laughs> บ่ได้กินข้าวเช้าจักเที่ยดอก อืม เลยจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า เฮากะความสุขของไผแซ่บ พอดีผัดกะเพราแต่ว่าใบกะเพราบ่หลายดอกจ้ะต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้าน อืมแซ่บ กาแฟน้ำแก้วนึง ปลาหมึกใหญ่แซ่บ กินข้าวเที่ยงกะ กินข้าวเช้า ปลาหมึกใหญ่แซ่บ อืม เลยจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูจ้าเพื่อนๆยายเอาเป็นเศษ เป็น เศษมาผัดค่อยติดมันน้อยๆค่อยแซ่บเนื้อมันบ่แซ่บ นี่ก็จะเป็นไข่หนึ่งไข่จ้ะ แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บ ยายเอาผักสลัด ผักสลัดต้นหอมแล้วก็ซอสฝาเขียว สวยแล้ว กินข้าวเช้าก็ สิบโมงครึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ พอดีผัดกะเพราแต่ว่าใบกะเพราบ่หลายดอกจ้ะต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้าน อืมแซ่บ หนึ่ง กินแต่น้ำมันไหลกับพวกขยะ เอากาแฟน้ำแก้วนึง ปลาหมึกใหญ่แซ่บ แซ่บ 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 ได้เอาผักสลัด ผัก